เราก็จะเปลี่ยนชุดตามที่ญาติเขาได้นำมานะครับ ก็กำลังจะทำการแต่งหน้านะครับเครื่องสำอางก็ใช้แบบที่คนทั่วไปใช้เพราะเราไม่ได้แต่งจัดมากก็แค่แต่งให้ดูเหมาะสมกับเพศและวัยเดี๋ยวตอนนี้เสร็จสิ้นกระบวนการแล้วจะเป็นการส่งศพให้กับญาติผู้ตายรับไปประกอบพิธีแต่สุดท้ายเราก็ต้องกราบขอขมาสิ่งใดที่เรากระทำไปในหน้าที่เนี่ยเราไม่ได้มีความตั้งใจที่จะล่วงเกิน ก็สุดท้ายก็ขออโหสิกรรมนะครับ
ต้องขอขอบคุณครอบครัวสิงห์บุญญานนท์นะครับที่กรุณาให้เราถ่ายทำรายการเพื่อเป็นความรู้เป็นประโยชน์ให้กับท่านผู้ชมนะครับ
ขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ
คุณลุงเคยเล่าว่าสมัยก่อนมันไม่เหมือนอย่างนี้เลย
ใช่
เครื่องไม้เครื่องมือเตียงตึกอะไร
ก่อนนี้เครื่องไม้เครื่องมือมันไม่พร้อมเท่าไหร่
ห้องที่ผ่าที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้เป็นสแตนเลสเป็นห้องปลอดดูดี
ใช่ใช่
สะอาดสะอ้าน
มากสะอาดสะอ้านสมัยก่อนเป็นที่ลุงบอกมันเป็นเตียงปูนเหรอฮะ
เป็นเป็นเตียงปูนเนี่ยตึกเก่าข้างหลัง
คือก่อปูนขึ้นมาเหรอ
เนี่ยตึกเก่าข้างหลังไงมันมองเวง
ลองเอง
ต้นต้นไม้ไอ้ต้นหญ้าคาหญ้าขนสูงรุ่มหัวเนี่ยคนไม่ค่อยได้เดินสมัยก่อนเวลาศพจะลง
ครับ
<coughs> มีพยาบาลก็เอาผ้าห่มคลุมไว้ครึ่งหนึ่ง
ครับ
แล้วก็เขาจะถือร่มกลางกลางมาที่ห้องเก็บศพ
เพื่ออะไรฮะทำไมต้องถือร่ม
เพื่อ
ให้เกียรติผู้ตาย
อ๋อ
คือเขากางร่มมาให้ถึงที่ห้องศพ
ก็ทำเหมือนกับว่าท่านเป็นผู้ยังมีชีวิตอยู่นั่นแหละ
อ๋อ เมื่อก่อนทำให้คนที่เดินไปเดินมาไม่รู้ว่านี่คืออ๋อ
ไม่รู้อ่า
เพราะว่าเราใช้เส้นทางร่วมกันนะครับ
เหมือนเหมือน
อ๋อ
อ่า
อ๋อที่ทำเพราะว่าไม่อยากให้คนอื่น
แต่ว่า ไม่อยากให้คน
แตกตื่น
แตกตื่นก็เหมือนว่าตอนนี้เป็นเป็นเป็นคนป่วยนะอะไรอย่างนี้
เป็นคนป่วยนอนหลับ
เออ
แต่ภายหลังพอเห็นหน้าลุงแดงเขาก็รู้อยู่แล้วว่าคนนี้ไม่ใช่คนป่วยแล้ว
แต่ แต่ ถ้าเขาเป็นเป็นร่มดำก็ใช่
อ๋อ
อ๋อ คราวนี้เราก็เลยคุมไม่มิดชิดซะเลย
คุมไปเลยก็คือ
อ่า
อ๋อ
ตัดปัญหาไปเลย
จากสิบปีที่แล้วจากสามสิบกว่าปีที่แล้ว วันนี้ทำงานกลับบ้านด้วยความรู้สึกยังไงครับ
สบายใจ
สบายใจ
เราถือว่าเราทำงานหน้าที่ที่เราเรารับผิดชอบ
ฮะ อ๋อเหรอครับยังมีภาพติดตาอะไรไหม
ไม่มีแล้วครับ
ไม่มีแล้วนะ
คือตอนนี้ ทุกอย่างที่ที่ทำเนี่ยรู้สึก เอ่อ ภาคภูมิใจก็คือเราเราก้าวข้ามความกลัวอะไรต่างๆมาทั้งหมดแล้ว
ครับ
และสิ่งที่เราทำเรารู้ว่า เรามีคุณค่า งานที่เราทำมีคุณค่าทั้งกับ
อืม
โรงพยาบาล
ครับ
กับสังคมแล้วก็กับตัวเองเอ่อก็อยากที่จะให้บุคลากรที่ทำงานทางด้านนี้เนี่ย
ครับ
รู้สึก เห็นความสำคัญของงานที่ตัวเองทำ
นี่เป็นอาชีพที่ก่อนมาผมคุยกับลิงไว้ว่า โอ้โหให้เงินเดือนเป็นแสนผมก็ทำไม่ได้ ทั้งไม่กล้าทำและทำไม่ได้เลย
คือมันมันแพ้ใจตัวเองมันทำไม่ได้
แล้วแล้วแล้วสภาพจิตใจมันไม่รู้จะทำใจได้ป่ะแต่วันนี้ทั้งสองท่านผ่านช่วงเวลามาด้วยด้วยความรู้สึกว่าได้ทำความดีให้กับผู้อื่นในโอกาสสุดท้ายของเขาแล้ว
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ครับ
รู้สึกยังไงที่ทุกโรงพยาบาลนะครับมันมี ตึกที่มีเสียงหัวเราะตึกที่มีรอยยิ้มเช่นห้องคลอดพ่อแม่วิ่งมาโอ้ยน่ารักจังเลยลูกนุ่งนิ่งนุ่งเราอยู่ส่วนที่สลดที่สุดของโรงพยาบาล
ใช่
คนที่เราเจอน้ำตาทั้งนั้น
ผมก็ชอบรอยยิ้มนะผมก็อยากทำงานที่ได้รับรอยยิ้มคือในโรงพยาบาลเนี่ยมันก็ต้องมีคนเสียชีวิต
อ่าทุกโรงพยาบาลยังไงซะมันก็ต้องมี
ยังไงซะ ใช่ไม่ใช่จะรับเฉพาะรอยยิ้ม
ครับ
มันก็ต้องมีน้ำตามันต้องมีสักคนน่ะที่ต้องเสียสละ และผมเรียนมาแล้วได้ใช้ความรู้ตรงนี้มาช่วยเหลือตรงนี้ใครจะเรียกว่ามันเป็น ที่ที่ไม่น่าอยู่
อืม
ที่ที่มีความหดหู่
ครับ
สุดท้ายมันก็ต้องมีคนทำ นี่ก็เป็นจุดหนึ่ง
ครับ
ที่ที่ทำให้ มันถึงจุดเปลี่ยนความคิดนะครับคือครั้งหนึ่งผมผมอยู่ในห้องอ่ะกำลัง กำลังผ่าศพช่วยช่วยแพทย์ผ่าตรวจศพอยู่ ก็มีเสียงแบบเป็นเด็กร้องไห้แล้วเรียกพ่อพ่อตื่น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 เนี่ยเราได้ยินเสียงแล้วเราก็ขนลุกอะสิ่งที่เรา อยู่ข้างหน้าเราเนี่ยไม่ไม่ใช่ผี
อืม
ไม่ใช่สิ่งของ แต่เป็นสิ่งที่รัก อาจจะเป็นพ่อเป็นแม่ใช่ไหมครับ
อืม
ของใคร
เป็นครูบาอาจารย์ของใครก็แล้วแต่ต้องมีสักคนหนึ่ง
ครับ
ซึ่งเขารัก
มากๆ
มากๆก็ทำให้รู้สึกว่างานที่ตัวเองทำเนี่ยมันสามารถลดความโศกเศร้าของญาติได้จากการที่เราทำอย่างเต็มที่แล้วก็ให้เกียรติเขาให้มากที่สุด
คือเรารักษาชีวิตไม่ได้แต่เรารักษาศพให้ให้ให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้
ใช่ ครับ
ชอบมากครับ
อื
ที่อยู่ตรงหน้าเราไม่ใช่แค่ร่างร่างหนึ่งแต่เป็นที่รักของใครสักคนอย่างน้อย
ใช่
และที่เคารพของใครสักคนที่บูชาของใครสักคนเพราะฉะนั้นเราจะปฏิบัติกับเขาอย่างที่เขาควรจะได้รับความเคารพ
ใช่ อาชีพนี้คนมักจะมองว่าอุ้ยไม่มีเกียรติ
อืม
หากินกับศพบ้างอะไรบ้างอะไรพวกนี้ คือผมอยากจะมองว่าคือเกียรติของคนอ่ะมันไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณเป็นอะไรหรอกแต่มันอยู่ที่สิ่งที่คุณทำและเจตนา
ไม่ได้อยู่ที่ตำแหน่งอยู่ที่สิ่งที่คุณทำ
ใช่
นี่คือส่วนหนึ่งของอาชีพที่เราอาจจะไม่เคยได้รับรู้ว่าท่านทำงานอย่างไรแต่วันนี้เราได้รับรู้แล้วและผมมีความรู้สึกดีใจมากว่า ทุกอาชีพสามารถสร้างความสุข สร้าง แก้ไขวิกฤตของคนอื่นได้ แก้ไขช่วงที่เลวร้ายที่สุดของชีวิตเช่นเราเสียบุพการีหรืออะไรต่างๆได้มีคนสักคนหนึ่งช่วยเราได้อาจจะไม่ใช่ญาติไม่ใช่เพื่อนอาจจะเป็นเจ้าหน้าที่บางคนทุกอาชีพช่วยเหลือคนอื่นได้เสมอ ก็ขอขอบคุณคุณลุงแล้วก็คุณออสมากนะครับที่มาให้เราได้รู้จักได้รับรู้งานอันน่าภาคภูมิใจแล้วก็มีเกียรติมากๆครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับผมครับพี่ลิงครับ
ขอบคุณครับ ครับ ก็วันนี้เวลาของรายการหมดแล้วนะครับพบกันใหม่วันอาทิตย์หน้าครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ